สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Chainy ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ Chainy กำลังจะไปเที่ยวเชียงแสนอีกครั้งของ Chainy นะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นแท็กซี่กันค่ะ ตอนนี้ Chainy ก็มาถึงค่ำนะคะ สนามบินคนวังเวงคนไม่ค่อยเยอะนะคะ โอเค ตาม Chainy มาค่ะ โอเค เราไปเจอกันเชียงแสนนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ Chainy ก็ได้มาถึงที่พักแล้วนะคะ โรงแรม Imperial Golden Triangle นะคะ สามเหลี่ยมทองคำ นี่ค่ะ จังหวัดเชียงรายค่ะ โรงแรมสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องพักของ Chainy คืนนี้กันนะคะ เพื่อนๆตามไปค่ะ โอเค เราก็จะขึ้นลิฟต์นะคะ โอเคค่ะ นี่ โอเค กดลิฟต์ โอเค ห้องพัก Chainy ก็อยู่ชั้น3นะคะ นี่ค่ะชั้น3ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันบนชั้นห้องนะคะ สวัสดีค่ะ Chainy นะคะ นี่ Chainy อยู่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ ชายแดน3ประเทศนะคะวิว Chainy ข้างหลังคือแม่น้ำโขงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ โอเค ข้างหลัง Chainy ก็เป็นลาวนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะคะ เดี๋ยว Chainy จะข้ามไปเที่ยวลาวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลาวเลยนะคะ อากาศดีจัง นี่ตอนนี้ Chainy ได้ผ่านตมเรียบร้อยนะผ่านฉลุยค่ะ เรากำลังจะนั่งเรือข้ามจากเชียงแสนไปเมืองบ่อแก้วประเทศลาวกันนะคะ ตาม Chainy ไปเลยค่ะ ไปเตรียมสนุกกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โอเค ไปผจญภัย โอเค เรากำลังจะขึ้นเรือนะคะ จะไปข้ามฝั่งประเทศลาวนะคะ โอเค คนเยอะมากเลยค่ะ ไปเจอกันบนเรือค่ะ